กลมๆอันนี้
อ่า
มึงต้องใช้นิ้วชี้รับอย่างนี้ให้ได้
โอเค
ถ้าได้กูโยนให้มึงสิบโยนให้มึงสิบครั้ง
เอาไปสี่สิบ
อ่า
ได้ครั้งเดียว
ได้ครั้งเดียวเอาไปสี่สิบ
โอเค
เอาเอาไปสี่สิบบาทแต่ถ้าสิบครั้งไม่ได้
บาท แต่ถ้าสิบ เอามาให้กูสิบบาทโอสิบบาท
โอเคนะ
โอเค อ่าจัดมา
เดี๋ยวนะ
อันนี้เริ่มเริ่มเลยนะ
เริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะไม่มีลองแล้วนะ
เริ่มเลย ครั้งที่หนึ่ง
ยากสัส
มึงเตรียมควักตังค์เลย
ครั้งที่สอง
เกือบเกือบไม่เกิดการเรียนรู้ไอ้สัส
นับร้อย
เฮ้ยกูว่าแม่งมีสิทธิ์กว่าจริง
นิ้วมันตรงเหรอวะ นิ้วเหมือนไม่ตรงนิ้วเหมือนไม่ตรงอ่ะ
ลงยังไงวะ
นิ้วเหมือนไม่ตรงอ่ะ
เหรอ
ดูนิ้วแม่ง
กูบอกแล้วอย่ากำมาก
โอ้ยโดนโดนโดน
มันโดนแต่ไม่ลง
เออเออยังยังอยู่เออเออไม่ลงไม่ลงไม่เอาไม่เอาโดนไม่เอาโดนโดนกู
โดนแต่ไม่ลง
เออโดนไม่นับ
ทำได้สัส
เอาเอาไม่ลง
ไงเออ
สามนะสามนะเออต่อไปอันที่สี่
สามหรือสี่ สี่แล้วนี่ครั้งที่เท่าไหร่
เออห้าห้าห้า นี่อันที่ห้านะ
ไอ้เชี่
เฮ้ย
ย
มาให้มึงร้อยมันลงมาดิมึงลงมันก็ลงมา
ครั้งที่ห้านะนี่หกนะ
หกหกนะหกนะ
โอ้ยนี่ไม่ได้
เออต่อไปครั้งที่เจ็ดต่อไปครั้งที่
เริ่ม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 
โยนที่โก
เจ็ด เฮ้ยอันนี้อันนี้ไม่นับไม่นับ
อันนี้ไม่นับอันนี้ไม่นับ
อันนี้ไม่นับอันนี้ไม่นับอันนี้
โอ้ยโยนแรง
อันนี้ไม่นับ
ไม่นับ
โยนแรง
เฮ้ยอันนี้มันลงตรงว่ะ
เอาเลยครั้งที่เจ็ดได้ยัง เฮ้ยอะไรนะ
เชี่ยนิดเดียวอ่ะนิดเดียวเห็นป่ะ
ครั้งที่แปดครั้งที่แปดนะ
ไม่เห็นเหรอ
นี่ครั้งที่เท่าไหร่
ครั้งที่แปดครั้งที่แปดนะ
เชี่ยนิดเดียวจริง
ครั้งที่เก้าครั้งที่เก้าหาแล้ว
อันนี้อันนี้
ตังตังตัง
อ่าเดี๋ยวจำต่ำให้
ไว้เหอะ
ครั้งที่เก้านะครั้งที่เก้านะ
เดี๋ยว
ไอ้เชี่
เอ้ยครั้งที่
ย
อ่าอ๋อ
สิบครั้งสุดท้ายมา
มึงได้ตังค์กับเสียตังค์อ่ะ
ยังไง
กูว่ามันเข้าแล้วลูกเนี้ยเข้าปาก
เข้าปากมันอ่ะ
เข้าพ่อ
เข้าปากมันนะ
ตั้งใจนะ
กูปาใส่แม่งแม่งเลยเยี่ยไม่ยอม
โยนให้ต่ำ
กูเสียสิบบาทกูก็ยอม
ไอ้เชี่
มามา
ย
จ่ายจ่ายจ่าย
เองเนี่ย
จ่ายจ่าย
เว้ย
จ่ายจ่าย
ๆตายจ้ะ
แม่งเล่นยากชิบหาย
จ่ายจ่าย
ไม่เล่นแล้ว
เอาอย่างนี้ดีกว่ามึงโยนให้กู
ออนออน
ถ้ากูสิบครั้งกูได้มึงให้กูอีกยี่สิบ
ออน
โอ้
แต่ถ้ากูไม่ได้เจ้ากัน
มาเออเอาก็คืนไปเอามา
เอาว่า อ่าไม่ได้เจ้ากันอ่ะ
เออ
กูกูห้าโจห้าไป
มันก็โยนไปดิ
มึงเอามึงให้โยน
เออมึงโยน
เว้ย
แค่โยน
ไม่เอา
เฮ้ยมึงให้คืน
เฮ้ย
เปิดแม่งได้
มันไม่ได้หรอกมึง
ไม่ได้โอ้เสียมามึงเล่น
มึงควรโยน
มึงอ่ะมึงลองโยนเดี๋ยวให้มึงลองโอนหนึ่งทีหนึ่งที
เออ
เออ
เออถึงได้ตังค์คืนอ่ะ
ไหนมันเดินไงอย่างนี้นะ
เออโยนอย่างนั้น
โยนโยนให้มันลงอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่ใช่แล้ว
เกือบเกือบเกือบ
มึงเอาให้มันนอนลงมาเน่
ตาโจ้ตาโจ้ตาโจ้
โจลองนะโจ
เอาให้มันนอนลงมานะ
ให้ลองคนละที
เฮ้ยเจ๊มันไปแล้วอ่ะ
ไม่เล่นกูไม่เล่นแล้วกูโยนดีไป
มาอยู่อ้าวก็มาอยู่ที่มึงโยนอ้าวไปไหนเลย
เอาเมื่อกี้โยนฆ่าได้อ่ะ
ยังไงยังไง
ไปไหนเลยอ่ะ
ไม่เล่นแล้ว
มันไปแล้วเว้ย
ไปแล้ว
ไปจริงอ่ะ
มึงแอบดูดิ
ไม่ไม่ดูดิ
แอบดูได้
อ้าวไปไหนเลยวะ
หมดเลย
หายแล้ว
มันเก็บของอยู่
เออ
เนี้ยแหละ ไอ้มีนี่ก่อนหน่อย
แอบแบลแอบแบล นี่ตูดโอตีตูดโอทิ้ง
โยนเอง
แม่งเหมือนจะเกือบเกือบอ่ะมีครั้งสองสามครั้งเกือบ
ว่าโยน
มันเหมือนนะ
เออเหมือนจะเกือบเกือบ
โยนเอง โยนมาดิโยนมาดิ
โยนเองกินเองก็ได้ โอ้นะ
ไอ้ที่แม่งเกือบแม่งเกือบเกือบ
เกือบแต่มันไม่ลงหรอก
เออมันลงยากไอ้เหี้ย
นะ
โยนง่ายเลยนะ
สีหน้าของผู้ชนะนะครับไอ้ดู
อ่ะ เอาตังค์เลย
ไม่ไม่ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่น
พอแล้วครับจบแล้วนะครับการเล่นของเปียก Steven
แม่งยากอยู่อ่ะ
อยาก